ไปต่อไม่ไหวคอซีรีส์ประกาศเท Now We Are Breaking Up แล้ว เป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงเกาหลีใต้สำหรับซงฮเยคโย ที่ตอนนี้มีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ อย่าง Now We Are Breaking Up สำหรับซีรีส์เรื่อง Now We Are Breaking Up เล่าเรื่องราวความรักของคนวัย 30 บวก ที่กำลังคล่ำเคร่งกับหน้าที่การงาน ชีวิตช่วงนี้มีทั้งสนุกสนาน จริงจัง มีเป้าหมายที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตทำให้บางครั้งความรักอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกลำดับต้นๆที่จะทุ่มเทให้กับมัน ฮายอนอึนหรือซงฮเยคโย สาวสวยหัวหน้าทีมออกแบบใน The One บริษัทแฟชั่นชั้นนำ ล่าสุดแฟนซีรีส์ได้ออกมาประกาศเทไม่ขอดูต่อโดยให้เหตุผลว่าคาดหวังกับเรื่องนี้สูงมากและเสียดายพระนางบทที่แสดงนั้นเป็นเนื้อเรื่องที่น่าเบื่อ เหมือนซีรีส์มันจอดอยู่แค่ EP 2 EP แรก เนื้อเรื่องไม่ดำเนินไปข้างหน้านั่นเองค่ะ